สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ แล้วก็น้องๆทุกคนนะครับที่ตามดูอยู่นะครับพบกับผมอาจารย์โต้งนะครับ ในรายการวิธีลัด by โต้งนะครับ ก็เป็นรายการคณิตศาสตร์ชิลๆสไตล์อาจารย์โต้งนะครับ ก็เอาโจทย์มาทำกันนะครับ ตามภาษาคนชอบเลขเนาะ นะครับ มาดูข้อต่อไปนะครับ ที่อาจารย์อยากนำเสนอก็คือเป็นโจทย์ลักษณะเดิมๆนะครับ ที่เจอบ่อยนะครับ อันนี้เป็นเลขาที่ พูดถึงสามเหลี่ยมนะครับ เอ บี ซี นะครับ แล้วก็มีมุมนี้โต สี่สิบห้า มุมนี้โต หกสิบ นะครับ อัตราส่วน เอ ดี ต่อ อ่า ดี บี เนี่ยเป็น สองต่อหนึ่ง โจทย์บอกมาแค่นี้นะครับ แล้วก็ให้หา มุม บี ไอ ซี โตเท่าไหร่ นะครับ อาจารย์เริ่มเลยนะครับ ก็อาจารย์ลากเส้นตั้งฉากนี้ นะครับ พอลากเส้นตั้งฉากนี้ อันนี้อัตราส่วนเป็น สองต่อหนึ่ง นะครับ อาจารย์จับมันใช้คล้ายกับรูปนี้ ที่เป็นสมบัติพีทาโกรัสง่ายๆนะครับ อันนี้เป็น หกสิบ สามสิบ อันนี้โตหนึ่ง อัตราส่วนหนึ่งรูทสาม สอง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพอจะลากเส้นตั้งฉาก อันนี้มุมฉาก ไอ้สามเหลี่ยมนี้คล้ายกันถูกไหม อ่า อันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง จริงๆไม่คล้ายครับ เท่ากันทุกประการก็ได้ นะครับ แล้วอันนี้ก็จะต้องเป็นรูทสาม นะครับ เป็นรูทสาม พอใส่เท่านี้เสร็จนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้เป็นหนึ่งกับหนึ่งเห็นไหมครับ พอเป็นหนึ่งกับหนึ่ง จังก็ลากเส้นนี้ครับ ก็จะได้อันนี้เป็นหน้าจั่วเห็นไหมครับ เพราะว่าหนึ่งทั้งคู่นะครับ พอเป็นหน้าจั่วแล้วก็มีมุมยอดเนี่ยครับ ตรงนี้หกสิบ ตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ มุมยอดโตหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หน้าจั่วก็เป็นอันละสามสิบ ก็ใส่ไปครับสามสิบ อันเดิมเป็นสี่สิบห้านะครับ ใช้ไปแล้วสามสิบก็จะเหลือสิบห้านะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือสิบห้าครับ อ่ะเหลือสิบห้านะครับ คราวนี้นักเรียนดูนะครับ ตรงนี้สามสิบนะครับ ตรงนี้สามสิบ แสดงว่าอันนี้เป็นหน้าจั่วนะครับ อ่า หน้าจั่วสองขีดนะครับ สองขีด เพราะว่าอันนี้เท่ากัน ส่วนอันนี้ขีดเดียวนะครับ เพราะเท่ากันคู่นี้ นะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้สามสิบ เห็นไหมครับ ตรงนี้สิบห้า สิบห้าบวกกับตรงนี้ได้สามสิบ เห็นไหมครับ เพราะว่าสมบัติสามเหลี่ยมเนาะ สมบัติสามเหลี่ยมตรงนี้สามสิบ สิบห้าบวกอะไรได้สามสิบ แสดงว่าตรงนี้สิบห้า นะครับ พอตรงนี้สิบห้า ตรงนี้ก็เป็นหน้าจั่ว นะครับ แสดงว่าสามเส้นนี้ยาวเท่ากัน นะครับ พอยาวเท่ากันตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ มุมฉากถูกไหมครับ แล้วก็เป็นอะไรด้วย หน้าจั่วด้วย ถูกไหมครับ แสดงว่านี้สี่สิบห้า ตอนนี้ก็สี่สิบห้า แสดงว่าโจทย์ข้อนี้ตอบเจ็ดสิบห้าองศาครับ จบนะครับ โอเคเนาะ ชิวๆ บายอาจารย์โต้งนะครับ เจอกันเทปหน้าครับ สวัสดีครับ